สวัสดีครับ สวัสดีชาว GHOST Guru ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษ เป็นคำถามที่ร้อนแรงมาก เป็นเหมือนคำถามที่จะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่ากลายเป็นประเด็นขึ้นมาซะเฉยเลย คำถามมีอยู่ว่า ใส่บาตรเวลาที่พระเดินผ่านหน้าบ้านเรามาหยุด แล้วเวลาเราใส่บาตรปุ๊บ ทุกคนที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะนั่ง ยองๆบ้างนั่งคุกเข่าพนมมือ ประเด็นอยู่ที่ตอนนี้กำลังมีกระแสว่า จริงๆแล้วการนั่งรับพรแบบนี้ให้พระยืนแล้วเรานั่งเนี่ย มันเป็นวิธีที่ผิดและทำให้พระ เป็นบาปครับ อันนี้ไม่รู้ว่าคำถามจากทางบ้านถามว่าจริงหรือเปล่าครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วของที่ถูกคืออะไรครับ
คืออันนี้จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นการตีความที่อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไป คือในพระธรรมวินัยเนี่ยมันจะมีข้ออยู่ว่าห้ามพระสงฆ์แสดงธรรม ถ้าเกิดพระสงฆ์ยืนเนี่ยห้ามแสดงธรรมกับผู้ที่นั่งอยู่ เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการไม่เคารพพระธรรมไงคือเราแสดงธรรมกับคนที่อยู่ต่ำกว่า หรือถ้าเกิดพระสงฆ์นั่งอยู่จะแสดงธรรมกับคนที่ยืนก็ไม่ได้เพราะเหมือนกับว่าไอ้คนที่ยืนน่ะมันไม่เคารพพระธรรมคือมันยืนค้ำหัวอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันก็จะมีอีกหลายข้อเยอะแยะเลยต้าอย่างเช่นบอกว่าห้ามพระสงฆ์แสดงที่อยู่ในทางแสดงธรรมกับคนที่อยู่ข้างนอกทางอะไรเงี้ย มันก็จะมีหลายๆอย่างก็จะมีได้แค่ว่าถ้าเกิดพระสงฆ์ยืนเราก็ต้องยืน เท่ากันอะไรเงี้ย ทีนี้เขาก็เลยเอาจากตรงเนี้ยมามีคนบางคนมาตีความว่าการให้พรอ่ะคือการแสดงธรรมอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้านนั่งรับอ่ะก็แสดงว่ามันจะทำให้พระสงฆ์อาบัติตรงนี้ แต่ทีนี้จริงๆก็ต้องเข้าใจก่อนว่า หนึ่ง การให้พรมันไม่ใช่การแสดงธรรม คือถ้าเราลองนึกแสดงธรรมคือให้ธรรมะหรือแสดงหรือสอนธรรมะแต่ให้พรคือการให้ความปรารถนาดีอธิษฐานให้เขามีความสุข เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การแสดงธรรมโดยตรง สองคือมันจะมีบางข้อที่เขาบอกว่าการที่ไปให้พรอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนจะไปอาบัติอีกข้อนึงคือการไปแสดงการประจบชาวบ้านอันนี้ก็เป็นอาบัติตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่เราก็ต้องมานึกดูว่าการที่พระท่านให้พรเนี่ยท่านไม่ได้ประจบชาวบ้านแต่มันทำให้ชาวบ้านเกิดความศรัทธา ถ้าอยู่ดีพระมาบิณฑบาตแล้วก็ไปเลยบางทีชาวบ้านฉันอุตส่าห์มาทำบุญใส่บาตรแล้วยังไงอะไรเงี้ยเขาอาจจะเสื่อมศรัทธาหนักกว่าเดิมอีกมันไม่ใช่การประจบ มันเป็นการ สร้างความศรัทธาให้ชาวบ้าน และสุดท้ายต่อให้คุณตีความว่าการให้พรเราใช้คำบาลีซึ่งเป็นธรรมะ แต่เราอย่าลืมว่าจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่ท่านห้ามแสดงธรรมกับคนที่นั่ง เพราะว่าในอินเดียมันเป็นวัฒนธรรมแบบนั้น คือคนที่นั่งเขาไม่ได้เคารพในพระธรรมเขาถึงได้นั่ง แต่ในขณะที่คนไทยเนี่ยการที่เรานั่งก้มยองๆลงยกมือเนี่ยคือเราแสดงความเคารพในพระ เราถึงได้นั่งเพื่อจะรอรับ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องไม่ผิดอยู่แล้ว เพราะมันคนละวัฒนธรรมกันการนั่งของเราคือการแสดงความเคารพแต่คนอินเดียคือเขาไม่เคารพ เพราะฉะนั้นมันจะเอามาตีความรวมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นคือเราสามารถนั่งยองๆรับพรได้ตามปกติเลย แต่ว่า ก็อาจจะมีบางวัดที่เขาค่อนข้างสติ๊กตัวนี้ ถ้าเรารู้เราก็เอาที่สบายใจของแต่ละฝ่ายคือคุณจะยืนหรือนั่งอ่ะมันก็ได้บุญทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปบางวัดที่เขาค่อนข้างสติ๊กว่าไม่ได้ห้ามให้พรหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคแล้วก็เข้าใจเขาก็รับตามที่เขา ทำแต่ถ้าเกิดเราไปที่ทั่วๆไปที่ท่านไม่ได้ถืออะไรมากเราก็นั่งรับพรด้วยความเคารพได้ตามปกติ
หมายความว่าจริงๆแล้วอย่างประเด็นเนี้ยถ้าไม่ได้ให้พรเขาจะทำท่าอะไรกันครับ ให้
ก็คือ
พระจะบอกให้เรายืนแล้วก็ยืนเหมือน
ถ้ายืนก็ต้องยืนเสมอกันหรือนั่งก็นั่งเสมอกันอะไรประมาณอย่างนั้นนะ
แล้ว ก็คืออย่างนี้สมมุติว่าถ้าไม่ใช่นั่งก็คือต้องยืนใช่ไหมฮะ
อ่า
หรือว่าห้ามเลย อันนี้ไม่รู้
ได้ยืนกับยืนได้คือมันเหมือนก็เสมอกันเข้าใจอย่างเงี้ย
ครับ แต่ถ้าเป็นจริงก็คือพระก็จะบอกเองว่าให้คุณยืนรับพร ไม่ต้องนั่ง
ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเขาค่อนข้าง strict อ่ะเขาก็จะไม่ให้พรไปเลยเพราะบางคนพระบางองค์เขากังวลว่ามันจะเป็นการแสดงธรรมหรือเปล่าหรือเป็นการแสดงเพื่อประจบชาวบ้านหรือเปล่าเพราะกลัวอาบัติอะไรตรงเนี้ย แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นแต่ถ้าเกิดท่านถือแบบนั้นแล้วท่านสบายใจเราก็เอาที่ให้ท่านสบายใจก็ได้ ซึ่งมันมีไม่เยอะส่วนใหญ่ทั่วไปก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้
แล้ว เราจะสื่อสารกับพระยังไงครับอย่างเป็นสัญชาตญาณคนให้เสร็จปุ๊บมอบเสร็จมันจะ ด้วยความแสดงอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยนะฮะมันจะทำตัวให้รีบลงไปกับพื้นแล้วคุกเข่าแสดงความเคารพ
อ่า
แล้ว
ก็
ก้มก็รอ
ทำได้
ฮะ
ทำได้เลยคือถ้า พอเราใส่บาตรเสร็จปุ๊บสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าพระท่านถือแบบไหน เราก้ม
ครับ
กราบได้เลยเพราะเราแสดงความเคารพถ้าเป็นพระที่ท่านไม่ได้ซีเรียสท่านก็ให้พรตามปกติ แต่ถ้าเกิดเป็นพระที่ท่าน strict มาก ท่านก็จะไม่ให้พรท่านก็จะเดินไปเลย
อืม
เราก็แค่ไม่ต้องตกใจว่าอ้าวทำไมท่านไม่ให้พรก็แสดงว่าท่านอาจจะถือตรงนี้แค่นั้นเอง
ครับ แต่ว่าท่านจะไม่บอกใช่ไหมฮะว่าไม่ต้องนั่งยืน
ท่านจะไม่มียืนบอกไม่มีการมายืนบอกท่านก็จะเดินของท่านไปเลย
ครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเกิดให้พรแล้วเราไปนั่งพระจะบาป หรือพระทำผิดแล้วบาปอะไรไอ้เกี่ยวกับบาปเนี่ยฮะมันเป็นยังไงครับ
มันเป็นอาบัติก็อย่างที่บอกเมื่อกี้คือเขาถือว่าบางคนเขาเข้าใจว่าการให้พรคือการแสดงธรรมไง เพราะฉะนั้นพอเราไปนั่งเหมือนกับว่าแสดงธรรมกับคนที่อยู่ต่ำกว่าคือนั่งมันเลยเป็นบาปแต่อย่าลืมว่าการนั่งของเราเราให้ความเคารพ
อืม
มันเป็นคนละวัฒนธรรมกัน
หมายถึงว่า
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ผิดอยู่แล้ว
สิ่งที่เขาต้องห้ามคือมันเหมือนเอาง่ายๆถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้ก็เหมือนเป็นเซลล์ไปเสนอขาย ที่สมัยก่อนเขาถึงห้ามกันเพราะว่าเปรียบเหมือนกับว่าคนไม่ได้ตั้งใจจะรับแล้วเราไปวุ่นวายกับเขาเพื่อ
อะไรประมาณนั้นน่ะ
นี้ใช่ไหมฮะที่เขาป้องกันกัน
ก็คือพระพุทธเจ้าท่านจะค่อนข้างละเอียดอ่อนในเรื่องของสังคมมาก
ครับ
คือข้อบางอย่างถ้าสังคมเขาไม่โอเคท่านก็จะไม่ให้เข้าไปวุ่นวายตรงนั้นอะไรเงี้ย ทีนี้พอบริบทของสังคมเปลี่ยนไปแล้วบางคนไม่เข้าใจไปเอามาใช้ตามอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดมีปัญหาในบางที่
ครับ อืม แล้วอันนี้ก็เลยก็คือกลายเป็นว่า จริงๆแล้วอ่ะก็คือใช้กับบุคคลที่เขาต้องการรับพร ก็จะเสมอกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่บอกว่า คนที่นั่งบางทีอย่างที่อาจารย์รอบทิศบอกคืออาจจะคุกเข่าเพื่อเขาพร้อมที่จะรับพร ไม่ใช่นั่งแบบกินข้าวยืน
ไม่ได้นั่งแบบว่า
อันนี้ แล้วถ้ายืนอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้สนใจ อันนี้ก็ถือว่าบาปเหมือนกันสรุปแล้วพระก็ไม่ควรจะไป ให้พรใคร สุ่มสี่สุ่มห้า
ไม่ ให้ได้ปกติเลยต้า
ครับ
ให้ได้ปกติเพราะพรไม่ใช่การแสดงธรรมอย่างแรกอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเราให้แล้วถ้าเขาไม่รับก็เป็นเรื่องของเขา
อืม
เราก็ให้ของเราตามปกติไป
ผมมีคำถามนิดนึงครับนอกรอบ เวลาคนใส่บาตรนะครับ เขาเอาขนม เอาพวก ขนมใส่บางทีเป็นของอร่อยใส่อย่างเงี้ยฮะถือว่ามันทำให้พระนี่ต้องมานั่งกินอาหารที่แบบ เหมือน สำเร็จรูปที่อร่อยเป็นอบายมุขอะไรอย่างงี้เกี่ยวไหมครับ
ก็ไม่เกี่ยวพระท่านฉันได้ทุกอย่างถ้ามันไม่ได้เป็นของมึนเมาไม่ได้เป็นอะไรพวกนี้
ครับ
ก็ถวายได้หมดเพียงแต่ว่าพระท่านก็ต้องเลือกฉัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระหลายรูปตอนนี้ก็เป็นโรคความดันเบาหวานเป็นอะไรเพราะญาติโยมก็ถวายแต่ขนมแต่อะไรเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยท่าน
ครับ
ก็จำเป็นต้องฉันเพราะบางทีก็ไม่มีอะไรจะฉันนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเลือกได้ก็เลือกอาหารที่ประณีตที่เป็นประโยชน์ต่อท่านก็จะยิ่งได้บุญมากขึ้น
ครับ นั้นก็วันนี้สรุปประเด็นนะครับก็คือเรื่องกรณีที่ ถ้าเกิดเราไปนั่งแล้วพระ สวดหรือว่าพระให้พรเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ความเหมาะสมของตัวบุคคลนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเอาตามจากกระแสเนี่ย น่าจะไม่ได้ผิดอะไรนะครับใช่ไหมฮะเพราะว่าการนั่งเป็นการนั่งแบบเคารพแล้วพร้อมที่จะรับ
อ่า
คำพรคำสวด
อ่า
นะฮะหรือว่าถ้าเกิดเขายืนแล้วพร้อมให้รับคำสวดก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้เพราะบางคนเขาแบบข้อเข่าไม่ดีหรือว่าคนแก่อะไรเงี้ยเขาก็นั่งไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ดีๆคุณไปไหว้เสร็จแล้วพระเดินไปเลยก็อาจจะแสดงว่าพระเขาอาจจะเคร่ง ไม่ได้
อาจจะเคร่งในจุดนี้เราก็ต้องเข้าใจแค่นั้นเอง
ก็ไม่ใช่แปลว่าพระไม่ พระคือ
อ่า
พระโกรธอะไรไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะครับ
ไม่เกี่ยวท่านถืออย่างนั้นของท่านเอง
ครับสำหรับวันนี้น่าจะได้รับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อใช้ในการดำเนินชีวิตเข้าใจการทำบุญตักบาตรมันมากขึ้นนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆคนได้บุญ ได้สิ่งที่ดีๆทุกๆวันเลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ